Like in the clip. You can see it.
ดีใจมากเลย ครับช่องของผมเป็นภาษา
Yes, beat it hard. Do you see? It will foam.
อังกฤษได้
It will foam because U F M flour has dust in it.
แล้วโดยที่ไม่ต้อง มีซับไตเติลที่หน้าจอแล้วนะผมต่อ
Beat it hard, really hard,
ไปอ่าผม อาจจะไม่ได้ทำไตเติลแบบหน้าจอที่เป็นภาษาจีนภาษาอังกฤษแล้ว
so it will foam up. This is the secret. Then add lime, one flavoring. The lime flour, add about two tablespoons of lime or less.
เพราะ ว่า มันสามารถแปลได้ ทุกภาษา
Don't add too much. If you add too much, it will be hard.
นะผมทั่ว ทั่วประเทศเนี่ยสามารถแปลได้
It won't be crispy, but it will be hard.
ทุกภาษาเลยนะ ผม
Something like this.
ถ้าเราเป็นคนอังกฤษแล้วก็แปลอังกฤษ
We want to add lime.
เราเป็นคนจีนก็ แปลจีน
Lime for the lime water that is dissolved in water to precipitate.
เรา เป็นคนฝรั่งเศสแล้วก็แปลฝรั่งเศส เราเป็นคน อิตาลีแปล
Only get clear water.
อิตาลี เราเป็นคนญี่ปุ่น แปล
You can use the chilled one.
ญี่ปุ่นเลย ช่องของผมผ่านครับผม
Then we will
ดีใจมากเลยครับผม
add it. And this is the secret. I have flour to prevent them from sticking together.
ในคลิปนี้จะ เป็นช่องของผมนะครับผม ผมจะพูดเป็นภาษาไทย
This is a secret.
นะครับผมอ่า ก็อันนี้ก็เข้าไปใน
Another secret is to add coconut milk to fry any dish.
ทีวีนะผมก็ตั้ง ค่า
Every time we fry soy protein, we have to add it.
มันจะมีตัวตั้งค่าไหมครับผมตัว ตั้งค่าเป็นรูปฟันเฟืองการตั้งค่า
This is a secret.
เสร็จ แล้วเราเลื่อนลงมาข้าง
I'll show you how.
ล่าง
When we fry, we sprinkle flour on it then add mushrooms.
นะผมระดับ เอ่อเลื่อนลงมาข้างล่างครับว่า แท็กเสียงนะครับผมนี่จะ เป็น
Something like that.
ภาษาอังกฤษ ทีนี้ผมจะเอา
This is just an example of the secret.
เสียงต้นฉบับภาษาไทยเนี่ยเรียบร้อย
I'll show
อ่าเอาเอาคลิปของการทอดเห็ดมาให้ดู
นี่ ไหมก็จะเป็นเสียงของผมแล้วนะครับผมประมาณนี้ง่ายๆมากเลย
ทำสไตล์เหมือนกัน เหมือนกันสูตรเดียว